มดเป็นตัวการแห่งการเกิดเพลี้ยและมดทุกชนิดนะครับ ชอบทำลายต้นพืชเช่นกัน วิธีการใช้น้ำยาสูตรนี้นะครับกำจัดมด เราจะฉีดพ่นไปให้โดนตัวมดเลยนะครับ มดจะตายในทันที เดี๋ยวดูนะครับ มดฝูงนี้ที่อยู่บนต้นพืชนะครับ นี่ครับ มดจะตายในทันที ทุกท่านสังเกตเห็นไหมครับ นี่ครับ มดตายทันทีแน่นอน ไล่มดแมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชนะครับ ได้ผลดีเลยครับนี่สองตัวนี้กำจัดมดกำจัดแมลงที่ต้นพืชได้ดีมาก โดยเฉพาะมดนะครับ มดจะตายในทันที เมื่อโดนน้ำยาที่เราผสมขึ้นใช้เองนะครับ แบบง่ายๆเลยครับทำแบบนี้ได้ผลดีที่สุด สวัสดีครับทุกท่านและที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ แนวทางเกษตรลดต้นทุน ประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรานะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำสูตรน้ำยากำจัดมด แบบตายในทันที และสูตรน้ำยาไล่แมลงได้ผลดีเช่นกัน โดยการใช้ 2 ตัวนี้เลยครับ ที่เราหาได้ภายในบ้านของเรานะครับ เราไม่ต้องซื้อน้ำยากำจัดมด และไล่แมลงนะครับ เราเพียงใช้ 2 ตัวเท่านั้น ตัวที่ 1 นะครับ คือยาสระผม หรือแชมพูสระผมนะครับ ตัวที่ 2 นะครับ น้ำส้มสายชู 5% หรือน้ำส้มสายชูทุกชนิดกำจัดมดกำจัดศัตรูพืชได้ทุกชนิดเลยครับ เดี๋ยวตามมาดูกันนะครับ สูตรนี้ง่ายมาก เพียงเตรียมภาชนะ และใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณ 1 ลิตร แล้วเราใช้แชมพูสระผมแค่เพียง 1 ช้อนโต๊ะ เทใส่ลงไปรวมกับน้ำเปล่า และใช้น้ำส้มสายชูเป็นส่วนผสมเพิ่มประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเท่ากันเลยครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที สูตรนี้นะครับ เราไม่ต้องหมักเราใช้ได้เลย ใช้กำจัดมด ตายทันที และไล่แมลงทุกชนิดนะครับ ที่ต้นพืชได้ผลดีเช่นกัน เสร็จแล้วนะครับ เราเทใส่ถังฉีดพ่นกันเลยครับ หรือถ้าใครมีสวนเล็กๆ ใช้เพียงกระป๋องป๊อกกี้ก็พอครับ มดเป็นตัวการแห่งการเกิดเพลี้ยและมดทุกชนิดนะครับ ชอบทำลายต้นพืชเช่นกัน วิธีการใช้น้ำยาสูตรนี้นะครับกำจัดมด เราจะฉีดพ่นไปให้โดนตัวมดเลยนะครับ มดจะตายในทันที เดี๋ยวดูนะครับ มดฝูงนี้ที่อยู่บนต้นพืชนะครับ นี่ครับ มดจะตายในทันที ทุกท่านสังเกตเห็นไหมครับ นี่ครับ มดตายทันทีแน่นอน และคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ในใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ สูตรกำจัดมดทุกชนิดนะครับ ตายในทันที และสูตรไล่แมลงได้ผลดีเช่นกัน เดี๋ยวตามมาดูวิธีการไล่แมลงที่ต้นพืชกันเลยครับ ผมพามาดูต้นพืชกินใบกันเลยครับ เราเก็บกินหรือว่ารับประทานอยู่เป็นประจำดูสิครับ ใบพืชพรุนไปหมดเลยครับ มีศัตรูพืชอย่างมด และแมลงต่างๆนะครับ เข้าทำลายใบพืชและต้นพืชต้นนี้นะครับ ทั้งต้นเลยครับ เห็นไหมครับ ใบพืชพรุนทั้งต้นเลยครับ แสดงว่าโดนศัตรูพืชนะครับ อย่างเช่นมดและศัตรูพืชหลายๆชนิดนะครับ ที่ชอบกินใบพืชนะครับ เข้าทำลาย ในการใช้น้ำยาสูตรนี้นะครับ ในการกำจัดมด ไล่มดกำจัดเพลี้ยนะครับ เราจะฉีดพ่นไปที่ต้นพืช ตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำนะครับ จะได้ผลดีที่สุดเลยครับ และใช้ติดต่อกันนะครับ ในระหว่างที่ศัตรูพืชเข้าทำลายต้นพืชแบบนี้นะครับ เราจะใช้ติดต่อกันนะครับ ประมาณ 2-3 วัน มาดูครับ เห็นไหมครับ มดจะตายในทันทีเลยครับนี่ ที่ใบพืชนะครับ นี่เห็นมดไหมครับ มดจะตายในทันทีเลยครับ เมื่อโดนน้ำยาของเราเข้าไปนะครับ ได้ผลดีแน่นอน และในการไล่ศัตรูพืชนะครับ ทุกชนิดเราก็สามารถใช้น้ำยาสูตรนี้ฉีดพ่นไปได้เช่นกันเลยครับ นี่ครับ ฉีดพ่นตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำนะครับ และใช้ติดต่อกันนะครับ 2-3 วันเลยครับ ลองสังเกตกันดูได้นะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าต้นพืชเราโดนศัตรูพืชเข้าทำลายนะครับ นี่ครับ แบบนี้ชัดเจนมาก ถึงแม้ว่าต้นพืชของเรานะครับ ยังไม่โดนศัตรูพืชเข้าทำลายหรือรบกวนนะครับ เราก็ใช้น้ำยาสูตรนี้ฉีดพ่นเพื่อป้องกันได้นะครับ และผมว่าท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์นะครับนำน้ำยาสูตรนี้ไปกำจัดมดที่ต้นพืชกำจัดศัตรูพืช และไล่มดแมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชกันนะครับ ฉีดพ่นเพื่อป้องกันก็ได้เช่นกันครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ อย่างคลิปนี้ผมมาแนะนำนะครับ ยาสระผมผสมด้วยน้ำเปล่านะครับ และใช้ส่วนผสมเพิ่มคือน้ำส้มสายชูนะครับนำมากำจัดมด ไล่มดแมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชนะครับ ได้ผลดีเลยครับ นี่ครับ ลองทำใช้กันดูได้เลยครับ